อะไรที่มันยังไม่สำเร็จถ้าเราทำเต็มที่แล้ว เดี๋ยวมันจะสำเร็จนะครับ ภายใน สาม เดือนแรกช่วงครึ่งปีหลัง กรกฎาสิงหากันยา ยังเป็นช่วงที่ดีที่สุดไม่แพ้ลัคนาราศีใด ดวงยังดี สาม เดือนแรก ลุยเร่งเต็มที่เลยนะครับ ผ่าดวงชะตาเจาะลึกดวง สิบสอง ลัคนาราศีช่วงครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดวงชะตาช่วงครึ่งปีหลังในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ ต้องบอกว่ามีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงแตกต่างออกไปอย่างชัดเจนจากดวงชะตาของช่วงครึ่งปีแรกอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ เนื่องจากเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนที่จะก้าวเข้าสู่ช่วงเดือนกรกฎาคมครึ่งปีหลังเนี่ย ดาวตรีเทพ ซึ่งเป็นดาวที่ทรงอิทธิพลต่อดวงชะตาของมนุษยชาติมากที่สุดได้ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงครบทั้งสามดวงเลยนะครับ อีกทั้งหลังเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปยังเกิดปรากฏการณ์สามปรากฏการณ์ใหญ่ โดยเฉพาะปรากฏการณ์ที่ใหญ่ที่สุดในช่วง ยี่สิบสาม สิงหาคม ที่ดาวเสาร์จะโคจรวิปริตถอยหลังเข้าสู่ราศีกุมร่วมกับพระราหูที่ย้ายมาที่ราศีกุมนี้ทำให้พระราหูกับพระเสาร์ร่วมกันเป็นดาวคู่มหามิตรใหญ่ ราหูเสวยปกิณกะโชคเกษตราธิบดีและร่วมกับเสาในราศีกุมในรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี ตรงนี้จะเป็นจุดหมุดหมายสำคัญที่ส่งผลต่อดวงชะตาของทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีดีสุดนะครับ ร้ายสุดส่งผลการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี ย้อนกลับไปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้ ต้องย้อนกลับไปถึงสมัยสมเด็จรัชกาลที่ห้าเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้ว และในสมัยรัชกาลที่ห้านั้นมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ มีทั้งเรื่องดีมากมายเยอะแยะ ทำให้พวกเราสามารถเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยได้ แต่ก็มีเรื่องกระทบกระเทือนจิตใจของคนจำนวนมาก เช่นการสูญเสียดินแดนด้วยเช่นกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันครับว่าดวงครึ่งปีหลังของแต่ละลัคนาราศีจะเป็นอย่างไร รวมถึงในช่วง สอง ตุลาคม ดาวพฤหัสจะเสริฐองศาเดินหน้าเร็วชั่วคราว ได้ตำแหน่งมหาอุดในรอบ สิบสอง ปี อันนี้เป็นการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงที่ดีของหลายลัคนาราศีเลยนะครับ ถึง เก้า ลัคนาราศีจะมีเพียง สาม ลัคนาราศีที่ต้องระมัดระวังช่วง สอง ตุลาคมนี้นะครับ จนถึง ยี่สิบสาม ธันวาดาวพฤหัสจะโคจรถอยหลังเข้ามาสู่ราศีเมถุนอีกหนึ่งครั้ง เห็นไหมครับ ปกติดวงดาวใหญ่ๆอย่างนี้ย้ายเสาร์เกือบสามปีสองปีครึ่งหนึ่งครั้งพฤหัสปีละครั้งปีนี้พฤหัสย้ายสามครั้งนะราหูหนึ่งปีครึ่งครั้งแต่ปีนี้ย้ายรวมกันหกครั้งแล้วมาช่วงครึ่งปีหลังนี้ถึงสามครั้งจึงส่งผลการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอย่างสิ้นเชิงในดวงชะตาของทั้งสิบสองลัคนาราศีเดี๋ยวเราจะเข้ามาเจาะลึกผ่าดวงกันครับว่า ทั้งสิบสองลัคนาราศีดวงชะตาในช่วงครึ่งปีหลังนี้จะเป็นอย่างไรและต้องปฏิบัติตัววางแผนชีวิตในเรื่องของการดำเนินชีวิตทั้งเรื่องการเงินการงานความรักครอบครัวสุขภาพอย่างไรบ้างเข้าไปผ่าดวงชะตากันได้เลยครับ ลัคนาราศีธนูดวงชะตาครึ่งปีหลังชาวธนูครับต้องบอกอย่างนี้ครับในช่วงครึ่งปีหลังหกเดือนเนี่ยผมบอกเลยครับชาวธนูในช่วงสามเดือนแรกกรกฎาสิงหากันยาช่วงนี้จะทำอะไรลุยเต็มที่มีโอกาสประสบความสำเร็จจากการที่ดาวพฤหัสโคจรเล็งดวงชะตาได้ตำแหน่งที่เรียกว่าอุดมเกณฑ์นะครับเป็นช่วงที่ ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยควรที่จะเร่งปฏิบัติหน้าที่ปฏิบัติงานควรที่จะเร่งเหยียบคันเร่งเครื่องครับเต็มที่กับเรื่องการงานเต็มที่กับเรื่องการเงินเขาเรียกว่าสุดตัวพูดได้ง่ายนะครับอะไรผิดพลาดเดี๋ยวมันจะผ่านไปมันจะแก้ไขได้นะครับอ่าอะไรที่มันยังไม่สำเร็จถ้าเราทำเต็มที่แล้วเดี๋ยวมันจะสำเร็จนะครับภายในสามเดือนแรกช่วงครึ่งปีหลังกรกฎาสิงหากันยายังเป็นช่วงที่ดีที่สุดไม่แพ้ลัคนาราศีใดหากมีเรื่องราวเลวร้ายอะไรต่างๆเนี่ยมันขึ้นอยู่กับสองปัจจัยแล้วครับพื้นดวงชะตาของท่านที่แตกต่างจากชาวธนูคนอื่นสองคือการกระทำของท่านในปัจจุบันไม่เกี่ยวกับดวงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นดวงยังดีสามเดือนแรกลุยเร่งเต็มที่เลยนะครับทีนี้สามเดือนสุดท้ายไม่ใช่ว่าดวงไม่ดีนะดาวประจำตัวของชาวธนูได้ตำแหน่งมหาอุดแต่ไปอยู่ในเรือนมรณะนะครับต้องระวังบ้างเท่านั้นเองในเรื่องการทำคุณคนไม่ขึ้นทำดีไม่ได้ดีนะครับแล้วช่วงนี้อย่าทำอะไรผิดกฎหมายผิดจริยธรรมผิดศีลธรรมมันจะ ส่งผลในการโดนลงโทษนะครับแค่นั้นเองถ้าเราไม่ได้ทำผิดอะไรไม่ต้องกลัวนะครับมาเพราะว่าถ้าทำผิดอะไรเดี๋ยวมันเกิดข้อพิพาทคดีความได้ง่ายนะแต่ถ้าโดนใส่ร้ายใส่ความโดนอะไรเดี๋ยวสุดท้ายจะชนะเองนะครับอีกอย่างหนึ่งคือสุขภาพสามเดือนสุดท้ายไตรมาสสุดท้ายของปีเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพนะครับแล้วก็ความสูญเสียนะอาจจะ มีอะไรสูญเสียคนสัตว์สิ่งของนะครับจากเป็นจากตุยจากร้ายจากดีมันเกิดขึ้นได้เพราะดาวประจำตัวมันอยู่ในเรือนมรณะระมัดระวังนิดหน่อยแต่เป็นธรรมดาอยู่แล้วครับมันอาจจะเสียเงินอาจจะเสียสัตว์เลี้ยงเพื่อนอาจจะเดินทางไปต่างประเทศอาจจะมีญาติผู้ใหญ่ที่อายุมากๆแล้วเสียชีวิตหรือเจ็บป่วยอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นไปได้นะครับไม่ได้ต้องกังวลเป็นธรรมดาของชีวิตนะแต่ดาวประจำตัวเนี่ยสามเดือนสุดท้ายก็ได้ตำแหน่งมหาอุด ใครทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องต่างประเทศต่างชาติต่างภาษาโดดเด่นใครทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อสิ่งเร้นลับลี้ลับเหนือเอ่อโลกมนุษย์ปกตินะครับทำสารคดีทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องตรงนี้โดดเด่นนะครับทำเกี่ยวกับเรื่องแพทย์เรื่องหมอดีนะครับอ่านี่แต่แต่แต่การที่ดาวพฤหัสเนี่ยโคจรเป็นมหาอุดในเรือนมรณะตรงนี้อย่าใจร้อนอย่ารีบร้อนอย่าวู่วาม ทำอะไรแบบ safety first สามเดือนสุดท้ายนะพูดถึงสามเดือนสุดท้ายนะครับสามเดือนแรกเนี่ยลุยไปเลยสามเดือนสุดท้ายเนี่ยอย่าใจร้อนอย่ารีบร้อนระมัดระวังความผิดพลาดนะครับบุกไม่ได้ นะก็ไม่เป็นไร แต่ต้องอย่าสูญเสียนะอ่าตั้งรับไว้ก่อน safety first ปลอดภัยไว้ก่อนสามเดือนสุดท้ายนะครับและดาวอีกดวงหนึ่งที่เป็นดาวตีเทพที่จะโคจรขยับคือดาวการเงินด้วยนะยี่สิบสามสิงหาเนี่ยดาวเสาร์จะขยับเดินถอยหลัง นะข้อดีคืออะไรครับข้อดีคือหลังยี่สิบสามสิงหานะชาวธนูการงานหรือธุรกิจที่ท่านทำมาตลอดทั้งปีเนี่ยก่อนยี่สิบสามสิงหาเกิดปัญหาอะไรเกิดแรงกดดันอะไรนะครับเกิดความเครียด ความหนักความเหนื่อย ทางตันโดนปิดล้อมโดนอะไรก็ตามนะครับหลังยี่สิบสามสิงหาจนถึงช่วงสิบสามกุมภาปีหน้านะยี่สิบสามสิงหาหกแปดถึงสิบสามกุมภาหกเก้าภายในระยะเวลาตรงนี้ หกเจ็ด เดือนตรงนี้ท่านแก้ไขปัญหาได้แน่นอนนะครับอาจจะใช้ระยะเวลาในการแก้หน่อยแต่แก้ได้หรือบางคนอาจจะเร็วอาจจะช้านะครับและท่านจะมีอิสรภาพมากขึ้น อิสรภาพมากขึ้นในเรื่องอะไรครับในเรื่องความคิดในเรื่องการงานนะครับอะไรที่มันหนักๆมันก็จะเบาลงนะอาจจะปลอดโปร่งมากขึ้นแม้อาจจะต้องถอนออกมาอาจจะต้องถอยหลังออกมาอาจจะต้องสูญเสียจากบางสิ่งบางอย่าง แต่มันคุ้มแล้วมันดีที่สุดแล้วครับในระยะยาวที่เราจะได้ก้าวหน้าต่อไปนั่นเองเข้าใจนะครับ แต่อีกเรื่องหนึ่งครับใครที่มีปัญหาครอบครัวใครที่มีปัญหาครอบครัวโดยเฉพาะเรื่องรายจ่ายเรื่องทะเลาะเบาะแว้งเรื่องความกดดันเรื่องความเครียดเรื่องภาระนะเกี่ยวกับครอบครัวคนในบ้าน คนขับรถแม่บ้านสามีภรรยาพ่อแม่ปู่ย่าตายายลูกหลานน้าอาญาติมิตรพี่น้องทั้งในบ้านทั้งนอกบ้านนะนะอ่าและบริวารที่อยู่ในบ้านเราสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับอะไรต่างๆตรงนี้หรือ บ้านรถที่ดินที่เป็นภาระผ่อน บ้านรถที่ดินที่อยากจะซื้อก็ยังซื้อไม่ได้อยากจะขายก็ยังขายไม่ได้นะครับไปค้ำประกันไปมีข้อพิพาทคดีความอะไรเกี่ยวกับเรื่องบ้านรถที่ดินคอนโดเรือเครื่องบินยานพาหนะและที่อยู่อาศัยทั้งหมด มันจะมีทางออกมันจะมีทางแก้หลังยี่สิบสามสิงหานะแต่ไม่ใช่ยี่สิบสามสิงหาปุ๊บมาทวงเลยนะหลังยี่สิบสามสิงหาถึงสิบสามกุมภาหกเจ็ดเดือนตรงนี้นะครับที่ มันมีโอกาสที่จะค่อยๆผ่านค่อยๆแก้ไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ อีกประการหนึ่งเมื่อดาวเสาร์ย้ายเนี่ยดาวเสาร์คือดาวการเงินโคจรเดินถอยหลังจริงๆโคจรเดินถอยหลังเนี่ยตั้งแต่ช่วงสิบกว่ากรกฎาแล้วนะ ต้องระมัดระวังการใช้เงินนะอ่าเรื่องการเงินเนี่ยมันจะฝืดๆหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นระมัดระวังเรื่องรายจ่ายเป้าหมายในการรับเงินบางทีมันอาจจะโดนเลื่อนเป็นไปได้มันอาจจะโดนเลื่อนจากเอ่อเดือนกรกฎาไปสิงหาสิงหาไปกันยาอะไรอย่างเงี้ยนะมันอาจจะโดนเลื่อนอาจจะต้องเหนื่อยขึ้นในเรื่องการทำเงินนะครับแต่เมื่อดาวเสาร์โคจรมาร่วมราหูที่ได้ปกิณกะโชคเกษตราธิบดีและเป็นดาวคู่มิตรของดาวเสาร์ มันจะมีกัลยาณมิตรใหม่ๆที่อาจจะเป็นหน้าเก่าก็ได้เช่นเพื่อนเก่าคนรู้จักเก่าการทำงานเก่าหรือสิ่งเก่าที่เราเคยหาเงินเคยทำงานกลับมาสร้างรายได้สร้างเงินนะครับจะมีกัลยาณมิตรใหม่ๆก็ได้เก่าๆก็ได้ที่เข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลสร้างโปรเจกต์ใหม่สร้างฐานการเงินใหม่สร้างฐานการหางานใหม่ แต่มันต้องเป็นงานต้องเป็นเงินสำหรับชาวธนูทุกคนนะไม่ว่าดวงพื้นดวงจะเป็นไงต้องเป็นงานเป็นเงินที่มันมีการอาศัยความร่วมมือเพราะอะไรเพราะเสาร์คือดาวการเงิน ราหูคือดาวสัจชะสัจชะคือ public คือสาธารณะคือ connection คือ relationship ทั้งหมดทั้งมวล มันมาอยู่ร่วมกันเป็นดาวคู่มิตรและอยู่ในเรือนสัจชะ นั่นแปลว่าธนูยิ่งมีมิตรยิ่งสร้าง connection ยิ่งสร้างเครือข่ายสร้างอุดมการณ์สร้างลัทธิสร้างอะไรก็ตามขึ้นมาที่เป็นกลุ่มก้อนกันได้หรือเล่นการเมืองอะไรแบบนี้นะครับอ่าหรือทำองค์กรอะไรขึ้นมามันมีโอกาสที่จะขยายขยายกิจการขยายการรับเงินประสานความร่วมมือแต่ท่านต้องแฟร์นะท่านต้องใจกว้างท่านต้องยุติธรรม นะและท่านต้องเป็นผู้เสียสละก่อนด้วยเสียสละยุติธรรมใจกว้างนะครับมีวิสัยทัศน์นี่อีกอย่างหนึ่งแล้วท่านจะได้เงินมาในระยะยาว นะไม่ใช่ได้แค่สั้นๆตรงนี้ไม่ได้ได้แค่ยี่สิบสามสิงหาถึงสิบสามกุมภาท่านจะสร้างเงินในระยะยาวเลยเหนื่อยตอนเนี้ยเหนื่อยตั้งแต่สิงหากันยาตุลาธันวาไปจนถึงกุมภาแต่ได้เงินยาวๆครับ คุ้มไม่คุ้มคุ้มนะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะครับเพราะฉะนั้น ดีหมดนะอ่าเพียงแต่ว่า ถ้าใครถามเรื่องความเจ็บป่วยของสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือ ช่วงสามเดือนสุดท้ายของปีอันนี้ต้องระวังหน่อยต้องระวังหน่อยรวมถึงสุขภาพของตัวท่านเองด้วยนะคนที่ท่านรักและตัวท่านเองเนี่ยต้องระมัดระวังสักนิดนึงนะครับเรื่องความรัก ต้องบอกว่าในช่วงกรกฎาสิงหากันยายังไม่เป็นไรนะอาจจะต้องไประมัดระวังก็คือในช่วงของตุลาพฤศจิกาธันวาในเรื่องของความรักนะครับส่วนเรื่องเงินอ่ามันจะ คือเขาเรียกว่าอย่างที่ผมบอกไปแหละมันมีโอกาสมามากมายนะครับแต่รายจ่ายยังเยอะเป้าหมายมันยังไม่ได้เร็วอย่างที่คิดอะคือทำไปแล้วอะไรไปแล้วมันมันยังไม่ได้ตรงตามนั้นเพราะฉะนั้นอาศัยหลายช่องทางในการผลักดันนะครับให้มันเร็วขึ้นให้ cash flow การหมุนของเงินเนี่ยมันดีขึ้นนะครับแต่มันมีแนวโน้มแล้วแหละที่เงินท่านมันจะได้เยอะมากขึ้นแนวโน้มแล้วแหละที่ท่านจะประสบความสำเร็จในเรื่องเงินเงินงานงานอย่างนี้นะครับอ่า แต่พอสรุปเรื่องงานล่ะ งานโดยรวมเป็นไงครับลงตัวมากยิ่งขึ้นหลังยี่สิบสามสิงหาจากการที่ดาวเสาร์เดินถอยหลังออกไปจากการเล็งเรือนกัมมะนะเอางี้ตั้งแต่พฤษภามาถึงยี่สิบสามสิงหาเสาร์เป็นพินทุบาทเล็งเรือนกัมมะถ้าตั้งตดุลัคนาขึ้นที่เรือนกัมมะราศีกันนี่นะอ่าเป็นพินทุบาทความหนักหน่วงดวงแตกเลยเรื่องการงานสารพัดโดนเต็มนะครับแต่พอหลังยี่สิบสามสิงหาดาวเสาร์ถอยหลังออกไปหายใจหายคอได้ได้ดีมากขึ้นโล่งมากขึ้นมีพลังมากขึ้นนะครับแล้วก็อย่าลืมนะเดี๋ยวช่วงครึ่งปีหลังนี้นะครับดาวพุธนะดาวพุธจะโคจรเป็นเกษตราธิบดี ในเรือนกัมมะนะครับแล้วก่อนเข้าเรือนกัมมะเนี่ยได้ตำแหน่งที่เรียกว่ามหาอุดมหาจักรอะไรต่างๆในเรือนสุภะอีกแปลว่าอะไรแปลว่าดวงชะตาของเรื่องการงานของชาวธนูเนี่ยเดี๋ยวมันดีขึ้นเรื่อยๆเองนะครับขอให้เต็มที่กับมันไม่ต้องห่วงเลยนะครับนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับไปในทิศทางที่ดีห่วงคือช่วงสามเดือนสุดท้าย Safety First ปลอดภัยไว้ก่อนและจะผ่านพ้นทุกอย่างไปได้นะครับเอาละครับเข้าสู่ช่วงวินาทีนาทีที่สำคัญที่สุดนะครับ เพราะเหตุการณ์ปรากฏการณ์ต่อจากนี้ที่ผมจะพูดจะเปลี่ยนชีวิตของท่านไปเลยครับหากท่านรู้ทันดวงชะตาจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีแต่หากท่านไม่โฟกัสไม่รู้ทันนะครับก็ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นบ้างครับเพราะเหตุการณ์แบบนี้หนึ่งร้อยห้าสิบปีครับ เกิดขึ้นครั้งหนึ่งเกิดขึ้นครั้งสุดท้ายในสมัยรัชกาลที่ห้าเราเกิดตุยเกิดตุยสามชาติสามภพบางทียังไม่ได้พบเจอเหตุการณ์แบบนี้เลยครับเพราะนั้นเป็นจังหวะและโอกาสของชีวิตอยากให้ทุกท่านทุกคนตั้งใจฟังให้ดีครับเพื่อเปลี่ยนชีวิตให้ได้ครับ
แม่คะ ดูนั่นสิ
อาจารย์ซันมหาทศดาราค่ะ
เป็นปรากฏการณ์ที่พระเสาร์เทวาจะโคจรเดินถอยหลังเข้ามาทับกับพระราหูเทวาอันเป็นดาวคู่มหามิตร
เป็นพิธีกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยนะ ที่วัดทรัพย์สโมสรนิกรเกษมนะคะ
จังหวะเวลาในการปลดล็อกดวงชะตาครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของท่านครับ เอาล่ะครับมาถึงช่วงที่สำคัญที่สุดใน อี พี นี้แล้วนะครับ พระเสาร์โคจรพักองศาเดินถอยหลังทับพระราหูที่เป็นปกิณกะโชคเกษตราธิบดีเหตุการณ์แบบนี้เน้นย้ำว่าจะมีจะเกิดขึ้นเนี่ยห่างกันจากครั้งนี้กับครั้งที่แล้วเนี่ยห่างกันถึงหนึ่งร้อยห้าสิบปีต้องย้อนกลับไปถึงสมัยรัชกาลที่ห้าในปี สองพันสี่ร้อยสิบเก้า เลยนะครับแล้วเป็นเหตุการณ์ที่สร้างความเปลี่ยนแปลงสร้างความยิ่งใหญ่สร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับชีวิตใครหลายคนได้อย่างยิ่งเพราะฉะนั้นครับ เราจะไม่ปล่อยโอกาสนี้ให้พลาดไปเปล่าๆนะครับผมอาจารย์ซันมหาทศดารามีเคล็ดลับครับเคล็ดลับสำหรับกัลยาณมิตรทุกท่านในการที่จะ ให้ทุกท่านเนี่ยสามารถ ปรับดวงเปิดชะตาด้วยการทำบุญนะครับ เวลาดวงดาวย้ายแน่นอนครับพระเสาร์ย้ายหาโอกาสถวายพระพุทธรูปปางนาคปกนะอ่าหาโอกาสถวายพระไตรจีวรนะครับอ่าพระพุทธรูปเป็นพระพุทธบูชาพระไตรจีวรเป็นพระธรรมบูชาสังฆทานเป็นพระสังฆบูชาครบองค์ประกอบพระรัตนตรัยแต่เราต้องนิมนต์พระสงฆ์นะครับสิบรูปสิบรูปนี้คือกำลังแห่งพระเสาเทวาเท่ากับสิบนะครับและจะต้องนิมนต์มาเจริญพระพุทธมนต์ในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เท่านั้น โอกาสหนึ่งเดียวโอกาสเนี้ยรอมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าแล้วนะครับนี่คือหนึ่งเดียวในรอบหนึ่งร้อยห้าสิบปีที่ท่านจะมีโอกาสทำบุญเพื่อเปิดดวงนะถวายพระพุทธรูปพระไตรจีวรสังฆทานสามอย่างแล้วนะกับพระสงฆ์ทั้งสิบรูปในคืนวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาหนึ่งทุ่มสิบนาทีเป็นฤกษ์ชัยอันดีในการเริ่มต้นนะครับหลังหนึ่งทุ่มสิบนาทีไปแล้วนะอ่านี่นะครับพร้อมกับปล่อยปลาอย่างน้อยหนึ่งร้อยสิบชีวิต นะอ่าปล่อยปลาอย่างน้อยหนึ่งร้อยสิบชีวิตนิมนต์พระสงฆ์ทั้งสิบรูปเนี่ยเจริญพระพุทธมนต์บทธรรมจักรบทรัตนสูตรบทอันเป็นมหามงคลทำน้ำพระพุทธมนต์ประพรมนะเพื่อความเป็นมหามงคลในการเปิดดวงชะตาในการพลิกผันในการปลดล็อกดวงชะตาในวาระที่พระเสาร์และพระราหูหนึ่งในคู่มหามิตรใหญ่ที่จะได้มาเจอกัน ในเรือนพระราหูอันเป็นปกิณกะโชคเกษตราธิบดี แบบนี้ในสองชั่วอายุคนนะ เจอครั้งหนึ่งครั้งที่แล้วบอกแล้วรัชกาลที่ห้าเลยแล้วเกิดการเปลี่ยนแปลงมากมายในบ้านในเมืองช่วงต้น อี พี ผมได้พูดไปแล้วนะครับรถไฟสายแรกเกิดขึ้นการปฏิรูประบบราชการการรอดพ้นจากการเป็นเมืองขึ้นแพทย์สมัยใหม่นะครับระบบไฟฟ้าน้ำประปาต่างๆเกิดขึ้นมากมายนะครับเพราะนั้นให้ท่านทำแบบนี้เป็นการเปิดดวงกรวดน้ำอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาเจ้าการบัญชีแต่ถ้าใครอยากมีผู้นำในการทำให้ถูกต้องให้ถูกฤกษ์ถูกชัยถูกพิธีการและเกิดความยิ่งใหญ่และเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตอย่างเห็นได้ชัด เรียนเชิญกัลยาณมิตรทุกท่านครับมาร่วมกันกับผมอาจารย์ซันมหาทศดาราในวันที่ยี่สิบสามสิงหาหกแปด หนึ่งทุ่มสิบนาทีเป็นต้นไปผมจะจัดพิธีการทำบุญใหญ่ตามที่ได้บอกท่านมาแล้วนะครับเหมือนทุกครั้งที่เวลาดาวใหญ่ย้ายจัดแต่ครั้งนี้จะ ค่อนข้างยิ่งใหญ่ที่สุดเพราะในชีวิตผมผมยังไม่เคยรับพระเสาร์ถอยหลังมาร่วมราหูนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีหนึ่งครั้งนะ นอกจากพิธีสงฆ์เสร็จแล้วเช่นเคยครับเราจะจัดพิธีบวงสรวงอันยิ่งใหญ่ด้วยบายสีหลัก นะครับเก้าชั้นบายสีนะหลักห้าชั้นบายสีต่อบายสีมหาเทพบายสีมหาพรหมบายสีนาคราชเปิดทรัพย์บายสีต่างๆตามหลักตำราโบราณอย่างยิ่งใหญ่ในการบวงสรวงนี้เราจะขึงสายสิญจน์เป็นตะข่ายเพชร นะเป็นสายสิญจน์ตะข่ายเพชรเป็นสายสิญจน์ร้อยแปดเส้นเส้นใหญ่เหมือนเดิมนะครับโยงลงสู่ศีรษะทุกท่านตั้งแต่พิธีสงฆ์แล้วนะครับ รวมถึงมีการติด ผ้ายันเกาะเพชร ผ้ายันพระเสาเทวาทุกท่านจะมีเทียน บูชาพระเสาเทวาเทียนอักขระพระเวทพระเสาเทวาผูกติดกับดวงชะตาด้วยการคำนวณวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดจังหวัดและประเทศเกิดเป็นดวงชะตา จริงๆของท่านของใครของมันนะผูกกับด้ายสายสิญจน์ศักดิ์สิทธิ์เตรียมผมห้าเส้นเล็บสิบนิ้วรูปถ่ายเศษเสื้อผ้าเพื่อทำพิธีลอยเคราะห์ลอยกรรม แล้วก็จะมีพิธีจุดเทียนเปิดดวงชะตาล้างสิ่งที่ไม่ดีออกจากดวงชะตาด้วยนะครับนอกจากมีพิธีบวงสรวงจะมีการอ่านองค์การพระเวท ครั้งใหญ่มีองค์การขอขมากรรมหมื่นโลกธาตุถอนคำสาปแช่งสาบานและพิธีกรรมต่างๆอันยิ่งใหญ่เพื่อเปิดดวงชะตาให้กัลยาณมิตรทุกท่านทุกคนใครสนใจเข้าร่วมพิธีอันยิ่งใหญ่แบบนี้อีกครั้งนะครับรีบติดต่อเข้ามาด่วนนะครับที่บ้านหลังคาเขียว at sign S U N ห้าเก้า at sign ซันห้าเก้า นะครับหรือเบอร์ติดต่อ ศูนย์ เก้า ห้ ห้า ห้า สอง เก้า สี่ เก้า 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 ครั้งนี้รับผู้เข้าร่วมงานบุญร่วมพิธีบวงสรวงจำนวนจำกัดนะครับเต็มแล้วปิดรับทันทีเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับขอให้ทุกท่านอย่าพลาดงานนี้เด็ดขาดนะครับแล้วพบเจอกันในงานพิธีครับวัดทรัพย์สโมสรนิกรเกษมกรุงเทพมหานครหนองจอกครับ
นะอัสสุโนนะโสทิเต มหาติติยมะกปิกยโส โอมประสิทธินารายณ์ ลูกขอเลิกขอชัยเบื้องบน ขอจงเปิดทั้งสี่ทิศแปดทิศร้อยแปดทิศลงมาประสิทธิอิทังนะประสิทธิเม